คลิปนี้ผมอยากตามหาคนที่มีความทุกข์ในชีวิตนะครับ ความทุกข์จะมากจะน้อยจะอะไรเนี่ย และอยากมีความสุขในชีวิต มาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันครับ อย่าเพิ่งคิดว่าผมจะมาขายคอร์สหรืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมพูดทุกอย่างฟรีนะครับ ผมฟรีทำมาทั้งหมด หก เดือนแล้ว หก เดือนเต็มแล้ว ทำทำไมครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ เพราะผมรู้ว่าความสุขในชีวิตมันสำคัญครับ ผมเคยเป็นคนที่มีความทุกข์ แล้ววันหนึ่งพอมีความสุข ผมรู้สึกว่ามันดี อยากจะแบ่งปันตรงนี้ด้วยใจอันบริสุทธิ์อย่างยิ่งเลยครับ ผมมีตัวอย่างเพื่อนๆที่เปลี่ยนแปลงชีวิตกับผมมามากมายนะครับ กลุ่มผมเนี่ยหกเดือนเต็ม เพื่อนๆ สามพันสี่ร้อย คน ตอนนี้นะครับ ผมสร้างผู้นำที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองมามากกว่าหลายร้อยคนแล้ว แล้วก็มา outing กันนะครับ มามีความสุข มาเบิกบานกัน มาเล่นกัน แล้วก็มาใช้ชีวิตกันนะครับ ให้มีความสุข ฝึกกันแบบที่เป็นคนปกตินี่แหละ ฝึกกันแบบที่เป็นฆราวาสนี่แหละครับ ไม่จำเป็นต้องนุ่งขาวห่มขาว ไม่จำเป็นต้องนุ่งผ้าเหลือง เดี๋ยวเนี่ยสมาธิมันสามารถเข้าถึงได้ ไม่จำกัดศาสนา ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ผมมีเพื่อนๆหลากหลายศาสนามากเลยนะครับ จะพุทธคริสต์อิสลามมีหมด ชาวต่างชาติก็มีครับ วันเนี้ย ผมอยากจะบอกว่า สมาธิการฝึกจิตมันเป็นเรื่องที่เป็น เทรนด์ที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปถึงอนาคตแล้วนะครับ เรามองเห็นไหมครับว่าโลกเราเสื่อมโทรมมากขนาดไหน คนเราคิดลบ บูลลี่กัน ทำร้ายกัน แทงข้างหลังกัน อิจฉากัน หรือว่า มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นต่างๆมากมาย แล้วตอนเนี้ยผมเชื่อว่าธรรมชาติกำลังจะล้าง ให้ทุกคนเนี่ยจิตใจกลับมาฟอกขาวอีกครั้ง ผมอยากจะทำหน้าที่เป็นหนึ่งในคนที่เป็นคนส่งสารแล้วกัน ในฐานะที่ผมเคยทำสิ่งเหล่านี้มาแล้ว และผมก็ ทำได้ดีมาถึงจุดหนึ่งแล้ว ผมสร้างคนขึ้นมามากมาย และผมตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ ประเทศนี้ สังคมนี้ ด้วยมือของผมและเพื่อนๆทุกคน ใคร อยากจะมาร่วมทำมหากุศลอันใหญ่ยิ่งนี้ เข้ามาร่วมกันได้นะครับ เราเริ่มจากการที่เรามาฝึกตัวเองนะครับ เรามีกลุ่ม คุณก๊อก Blissful Heart สมาธิฟรีสไตล์หัวใจเบิกบาน ฟรีสไตล์คือเป็นสมาธิที่ทุกคนสามารถเลือกได้ เราสร้างสมาเอ่อเราสร้างสมาธิของตัวเองได้ สมาธิที่ดีสร้างกำลังจิตที่ดีกำลังจิตที่ดี มีความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันได้ดี แก้ปัญหาได้ดี อ่ามีความสุขในปัจจุบันได้ดี จากนั้นพอเราเติบโตขึ้น เราเป็นคนที่มีกำลังมากขึ้น เก่งขึ้น เราออกไปช่วยเหลือคนกันครับ วันนี้ผมสร้างผู้คนมากลุ่มอันเนี้ยใหญ่ขึ้นมาก รอบนี้มา ห้าสิบ คน เรา ห้าสิบ คนเนี่ยกำลังจะไปเป็นแสงสว่างดวงใหม่ เหมือนที่ผมเคยทำได้ และผมก็แบ่งปันตรงเนี้ยไปหาทุกคน ห้าสิบ คน ไปหาอีก ห้าสิบ คน อีก ห้าสิบ คน แป๊บเดียวเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านคน นี่คือปณิธานที่ผมตั้งใจไว้มากๆ ใครอยากจะทำบุญเริ่มต้นด้วยการ แชร์สิ่งนี้ออกไปให้กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย